ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่2นะคะ ดิฉันดร.วรรธิดา สงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดาวันงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยกันถึงชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงตนุลักษณ์ของชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรไปแล้วคือดาวพระเสาร์นะคะทายโทษทายทุกข์ให้ทายพระเสาร์นะคะพระเสาร์ตอนนี้โคจรมาสถิตที่ภพวินาศจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะตนุไปวินาศนะคะและกดุมภะไปวินาศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัวตนของเจ้าชะตาในช่วงนี้นะคะตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
2560 มาแล้วนะคะในช่วงปลายปีที่พระเสาร์เนี่ยโคจรไปอยู่ที่ราศีธนูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีมังกรนะคะลัคนาราศีมังกร
ค่ะ
ตัวท่านอาจจะมีความเจ็บป่วยเบื่อหน่ายเซ็งท้อนะคะบางท่านเนี่ยอยากเก็บตัวนะคะบางท่านเนี่ยต้องอยู่เบื้องหลังนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปที่ไกลนะคะมีความอึดอัดนะคะมีความเบื่อหน่ายนะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้นะคะยังทำได้ไม่สำเร็จนะคะบางท่านเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องความอดทนอดกลั้นเนื่องจากพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความอดทนอดกลั้นเป็นดาวแห่งความรอบคอบนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้พระเสาร์ตกวินาศเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเบียนลัคนากำเนิดนะคะเพราะพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความรอบคอบการวางแผนนะคะอาจจะเสียหายได้นะคะถ้าท่านไม่ไตร่ตรองไม่คิดได้ดีนะคะอะไรที่เคยอดทนได้นานก็ไม่อดทนนะคะในช่วงนี้นะคะหรือในเรื่องนะคะสุขภาพของตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยในเรื่องเส้นเรื่องกระดูกนะคะเรื่องเส้นประสาทต่างๆที่เกี่ยวกับดาวพระเสาร์เนี่ยต้องระมัดระวังนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะมีโรคเก่าๆกำเริบในช่วงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรยังต้องอยู่เบื้องหลังไปก่อนนะคะทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้อาจจะต้องเก็บตัวนะคะหรือบางท่านอาจจะเดินทางไปปฏิบัติธรรมก็ได้เนื่องจากเรือน
ค่ะ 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 ค่ะ
ราศีธนูเนี่ยเป็นเรือนพระพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยควรจะเข้าทางธรรมนะคะแล้วก็ทำอะไรก็ตามต้องใช้สติคิดพินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะเนื่องจากตนเองไปอยู่ภพวินาศซึ่งเป็นทุสถานภพค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะและยังเป็น อีกเจ้าเรือนหนึ่งก็คือเจ้าเรือนกระดุมพระด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะการเงินการทองก็นะคะใช้จ่ายมากเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อีกไม่นานแล้วค่ะอาจารย์นะคะ
ได้ ค่ะ เริ่มจะดีขึ้น
เริ่มจะดีขึ้นแล้วค่ะ
<coughs> ค่ะ ตอนนี้ดาวพระเสาร์อยู่วินาศจริงๆแล้วเมื่อสถิตอยู่ภพวินาศเนี่ยตรงนี้ก็ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรก็สมควรที่จะเก็บเนื้อเก็บตัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้มากๆนะคะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาเรียกว่าอยู่เบื้องหน้านี่ไม่ดีแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
มีความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนแน่นอนนะคะอาจารย์
แน่นอนแน่นอนค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรไม่ว่าใครนะคะตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็
เหนื่อย
เหนื่อย ถูกแบบเขาเรียกว่า ถูก โจมตี
ค่ะ
ถูกฉีกหน้า
อ่า
แล้วก็ คือถูกเขาเรียกว่า ไม่ดีแต่อยู่เบื้องหน้านะคะแต่ถ้าอยู่ข้างหลังเนี่ยจะสวยงามกว่า
อ่า
มากนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไว้ร้อยดาวพระเสาร์ย้ายวันที่
ค่ะ ค่ะวันที่5ธันวาคม2563นะคะ
ค่ะพระเสาร์ก็จะไปสถิตที่ราศีมังกรซึ่ง ดาวพระเสาร์ได้กลับบ้านเกิดตนเองตอนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะตนุนะคะเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรนะคะและเป็นดาวพระเสาร์ด้วยเพราะฉะนั้นดีกว่าอยู่วินาศแน่นอนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านจะมีความเข้มแข็งมีความชัดเจนมีความอดทนมีความคิดที่มีความรอบคอบไตร่ตรองนะคะ
ค่ะ
มีหลักฐานนะคะมีความมั่นคงเข้มแข็งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่5ธันวาคม2563นะคะตัวท่านที่เคยเจ็บป่วยไม่สบายเซ็งท้อเบื่อหน่ายจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะแต่ในจุดที่ต้องระมัดระวังเมื่อพระเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์นะคะเมื่อท่านมีความชัดเจนมั่นคงเข้มแข็งแล้วภาระมาค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นในเรื่องการรับภาระต่างๆในชีวิตของท่านณบัดนี้เป็นต้นไปแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาระทั้งหมดนี้เนี่ยจะก้าวไปสู่ความประสบความสำเร็จแล้วก็ความมั่นคงของชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรอย่างแน่นอน
ค่ะ
และเป็นไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ แต่สำหรับชาวราศี มังกรต้องระมัดระวังด้วยชาวราศีมังกรจะมีดาวพระอาทิตย์ตั้งรับอยู่อาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อเสาจรมาทับเนี่ยก็จะมีความ
ค่ะมีความรุ่มร้อนมีความอารมณ์ร้อนเนื่องจากพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ
ค่ะ
นะคะไฟต้นธาตุไฟเปลวนะคะส่วนพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟสุมขอน
ค่ะ ค่ะ
ปลายธาตุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ยมีความร้อนอกร้อนใจนะคะในเรื่องใดนะคะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะอาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับมรดกพินัยกรรมในเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับการโยกย้ายต่างๆนะคะพระเสาร์ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าชะตาเจ้าตัวแต่ทับลักษณ์นะคะอาจารย์ตามตำราเนี่ยนะคะท่านก็ได้กล่าวไว้
ค่ะ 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 ค่ะ
ด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะว่า
ค่ะพระเสาร์
ค่ะ
ประทับลักษณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยัง เดี๋ยวนะคะ ขณะนั้นจะหม่นหมอง
ค่ะ
นะคะเสียทรัพย์และสิ่งของคารุเหตุจะพึงมีนะคะดังโปริสาทราษฎรนั้นก็ขับหนี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะจากขัตติยาสี
ค่ะ
สิริราชนคร
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง
อ่า
ระมัดระวังเกี่ยวกับ จากบ้าน
ค่ะ
จากเมือง
อ่า
จากลูกหลาน
อ่า
นะคะ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังด้วยแม้นจะเป็นดาวประจำตัวแต่ก็ต้องระมัดระวัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะมีความร้อนอกร้อนใจจะมีความเขาเรียกว่า ครุ่มเครียดเหมือนกันอาจารย์ตรงนี้
อ่า
นะคะอาจจะได้กลับบ้านเดิมจริงดาวพระเสาร์เนี่ยกลับมาสถิตที่ราศีมังกรหรือมกรซึ่งเป็นบ้านตนเองแต่ก็ต้องมีความร้อนอกร้อนใจ
อ่า
มีความ
อ่า
เรียกว่า ต้องอดทนสูง นะคะ แล้วก็สำหรับชาวราศีมังกรหรือมกรเนี่ยเสาจรประทับลักษณ์ขณะนั้นจะหม่นหมอง เสียทรัพย์และสิ่งของคารุเหตุจะพึงมี ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้อันนั้น
เสาทับลักษณ์นะคะ
เสาทับลักษณ์ จากบ้านจากเมืองไปแล้ว แล้วก็เสาจรทับอาทิตย์
ค่ะ
ประติสนธิในชาติ ชนนั้นจะถึงคาดเบามีทรัพย์จะหาทาน ถ้อยความจะถึงตูจะถึงตัวเอง
ค่ะ
ศัตรูจะพองผานจะมีศัตรูด้วยศัตรูจะพองผานแม้นหมิ่นประมาทการก็จะเป็นอันตราย
ค่ะ
นะคะ เมื่อกี้ลืมไปอาจารย์บอกไปแล้วนู้นก็เลย จำขึ้นมาได้นะคะ
ค่ะค่ะ
เสาจรทับลักษณ์เสาจรทับพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูด เกี่ยวกับอารมณ์เกี่ยวกับโทสะ
ค่ะ
เกี่ยวกับความรุ่มร้อนในจิตใจนะคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วก็ระมัดระวังศัตรู
ใช่ค่ะ
มีศัตรูแน่นอน
ค่ะ
อาจารย์ว่ามีไหมคะ
มีค่ะ
โดยภาพรวมที่เรามองกันอยู่เนี่ย
ค่ะต้องก็ต้องดูด้วยว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ
มีดาวอะไรตั้งรับอยู่
มีดาวอะไรตั้งรับแล้วก็ณขณะนั้นเนี่ยถ้าเจ้าชะตาทำงานเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆนะคะเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ อย่างมาก
แต่ว่าตามคัมภีร์ที่ท่านกล่าวไว้เนี่ยเป็นกลางๆต้องดูเจ้าเรือนด้วยค่ะอาจารย์เพราะว่าดาวพระเสาร์ไม่ได้มาจากเจ้าเรือนทุกสถานภพ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะมาจากเจ้าเรือนตนุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนดีมีมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ในความเป็นดาวบาปเคราะห์ก็ต้องระมัดระวัง
นะคะ
นะคะ
ส่วนดีก็มีเยอะ
ค่ะ
ส่วนที่ระมัดระวังก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
การใช้คำพูด การใช้คำพูด การใช้ เรียกว่าสติต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรนะคะ
ใช่ ค่ะ
เมื่อเสาจรทับ พระอาทิตย์เนี่ย คือร้อนอกร้อนใจแน่นอน เพราะฉะนั้นให้ท่านมีสติเข้าไว้สติมาปัญญาเกิดสติเตลิด
จะเกิดปัญหา
นะคะเพราะฉะนั้นสติแก้ไขได้ทุกอย่าง
นะคะ ค่ะ
สตินี้สามารถทำให้ ก้าวพ้นข้ามผ่าน สิ่งที่ ร้อนอกร้อนใจนะคะ นิ่งเงียบแล้วก็ประสบความสำเร็จ แน่นอนนะคะ เราไปตอนที่ดาวอีกองค์อาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะดาวพระเสาร์
ค่ะ ก็พระเสาร์ตรงนี้นะคะในวันที่5ธันวาคมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
63เนี่ยจะอยู่ไปอีก2ปีครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มแข็งความอดทนของท่านนะคะความมั่นคงนะคะ
ค่ะ
หลังจากเนี้ยนะคะจะดีไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ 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 อีก2 ปีครึ่งนี้ก็เข้มแข็ง
ใช่ค่ะคือหลังจากวันที่5 ธันวาเนี่ยหลังจากนั้นไปเนี่ยชีวิตท่านจะดีขึ้นไปยาวนะคะเพราะว่ากว่าเสาร์จะมาวินาศเนี่ย
ค่ะ 5 ค่ะ
ก็ 30ปี 1 ครั้งนะคะค่ะ
30 ปีค่ะ ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าอดทนได้ก็อดทนนะคะ อดทนรอคอยนะคะ เสาเนี่ยเปรียบเหมือนกิ่งก้านสาขา เพราะฉะนั้นก็ ความอดทนทำให้ประสบความสำเร็จได้อาจารย์นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจารย์อยากจะต่อดาวองค์ไหนคะเอาดาวคนละขั้ว
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีนะคะดาวพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
ทายปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสนะคะดาวพฤหัสนะคะท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีมีนซึ่งเป็นภพสัชชะภพที่3สัชชะหมายถึง
สหัชชะหมายถึงการเดินทางการสมาคมพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะพี่น้องที่คลานตามกันมานะคะ
ค่ะ
หรือเขาเรียกว่าการเดินทางระยะใกล้ๆที่ไม่ค้างคืนนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกเจ้าเรือนก็เป็นเจ้าเรือนวินาศหรือวินาศนะภพที่12เมื่อสักครู่อาจารย์ก็ได้บอกไปแล้ววินาศหมายถึงอะไรนะคะตอนนี้ดาวพระฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวครูดาวนักบวชดาวนักกฎหมายดาวนักวิชาการดาวนักปราชญ์ราชบัณฑิตซึ่งเป็นเทพแห่งเทวดาทั้งหลายใช้ระยะเวลาโคจรราศีละ
ราศีละ1ปี
12 ราศี
12ปีค่ะ
ตอนนี้โคจรมาสถิตที่ราศีธนูนะคะเป็นภพวินาศจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะพระพฤหัสบดีนะคะเป็นดาวแห่งการคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อยู่วินาศนะคะท่านต้องระมัดระวังนะคะดาวพระพฤหัสบดีมาจากเจ้าเรือนสหัชชะก่อนไปวินาศเพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมานะคะตั้งแต่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่พระพฤหัสเนี่ยอยู่วินาศท่านต้องระมัดระวังในเรื่องการเข้าสังคมนะคะการพูดการเจรจาการติดต่อสื่อสารการวางแผนนะคะหรือพี่น้องคนใกล้ชิดเนี่ยอาจนำปัญหามาให้ท่านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าสังคมกับผู้หลักผู้ใหญ่กับครูบาอาจารย์กับผู้มีวิชาการต้องระมัดระวังให้ดีนะคะเนื่องจากพระพฤหัสอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เบียนลัคนาเช่นกันนะคะพระพฤหัสอยู่ภพที่12ของลัคนาเนี่ยช่วงนี้ท่านที่ทำงานประจำนะคะต้องระมัดระวังเจ้านายผู้ใหญ่ช่วงนี้อาจจะสนับสนุนท่านได้ไม่เต็มที่นะคะคือในจุดที่ดีเนี่ยจุดหลังลัคนาเนี่ยก็คือการผลักดันนะคะแต่เมื่ออยู่วินาศเนี่ยผลักดันแบบลับๆได้ไม่เต็มที่
ค่ะ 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 ค่ะ
ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่จะทำความเสียหายนำความเสียหายมาให้ท่านด้วย
ค่ะ
นะคะในช่วงนี้สติปัญญาของท่านในช่วงนี้นะคะจะเรียนรู้อะไรในช่วงนี้นะคะ ต้องใช้สติปัญญาไตร่ตรองคิดให้รอบคอบเนื่องจากดาวสติปัญญาเนี่ยนะคะไปตกในจุดเป็นทุสถานภพนะคะแต่ถ้าเราดูอีกหนึ่งเจ้าเรือนนะคะเป็นเจ้าเรือน
ค่ะ
วินาศวินาศเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
แต่สามารถแก้ไขได้เนื่องจากมาตรฐานเป็นเกษตรนะคะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยหมายถึงว่าความชัดเจนที่เรามองเห็นดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจน
ค่ะ
แต่ไปเสียที่ภพเรือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรผิดพลาดไปนะคะก็สามารถแก้ไขได้แต่ในช่วงนี้นะคะทำอะไรควรจะอยู่เบื้องหลังเป็นดีที่สุดจนกว่าใกล้แล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะอีกวันที่
วันที่ 14 พฤศจิกายน
ค่
2563 นะคะที่ดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรเข้ากลุ่มลัคนาจุดเกิดนะคะยกเข้าราศีมังกรจังหวะนั้นล่ะค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
จะดีขึ้นเป็นจุดแรก
เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ณเวลานั้นวันที่ 14 พฤศจิกาเนี่ยค่ะ
ค่ะ ณเวลานั้น นะคะอาจารย์ดาวพระพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ
ค่ะ
นะคะมากลุ่มลัคนาจุดเกิดหมายถึงว่าท่านจะได้เข้าไปเรียนรู้ศึกษาหรือได้เข้าสังคมนะคะหรือเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะเข้ามาสู่ท่านนะคะอาจจะเป็นนักวิชาการหรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ
ค่ะ
เข้ามาทำให้ท่านมีโชคมีลาภในเรื่องอะไรในเรื่องความรู้ในเรื่องสติปัญญาในเรื่องการเรียนการศึกษาเนื่องจากพระพฤหัสกุมลักษณ์นะคะได้โกมุตเกณฑ์นะคะได้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะก่อนนี้เจ้านายอาจจะอุปถัมภ์ได้ไม่เต็มที่อาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์แต่เมื่อพระพฤหัสเข้ากลุ่มลัคนาจุดเกิดจะมีคนมาอุปถัมภ์เป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้านายผู้ใหญ่
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเป็นอะไรที่ท่านค่อยๆเริ่มแบบค่อยเป็นค่อยไปเนื่องจากพระพฤหัสบดีเนี่ยมาตรฐานเป็นนิจแต่ในจุดดีคือพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวธาตุดินนะคะเป็นธาตุดินเนี่ยเข้าสู่ธาตุดินมังกรเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มีความมั่นคงมีความอดทนนะคะก็คือพระพฤหัสบดีโคจรเข้าไปถูกธาตุนั่นเองนะคะค่ะจุดนี้เป็นจุดที่ดี
ค่ะ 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 ค่ะ
เริ่มต้นนะคะของชาวลัคนาราศีมังกร
ค่ะ
14 พฤศจิกายนนี้นะคะ อีกเจ้าเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะวินาศเข้ามากลุ่มลัคนา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยกย้ายในเรื่องเจ้านายผู้ใหญ่ หรือว่าอาจจะมีการเรียนหรือว่าอาจจะต้องเดินทางไปเรียนในที่ไกล
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ก็เป็นจุดที่ดีสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะหรืออาจจะมีผู้ใหญ่ในที่ไกลๆนำอะไรที่ดีๆมาสู่ชาวลัคนาราศีมังกรก็ได้ค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ หรือไม่ก็ ให้ถูกดวงนะคะอาจารย์ก็ไปเรียนศาสตร์ แบบศาสตร์ลึกลับ เดี๋ยวเรียนศาสตร์เกี่ยวกับพิธีกรรมอะไรแบบนี้อาจารย์ก็จะดี
ใช่ค่ะ
พิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่อง โหราศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยได้หมดเลยโหราศาสตร์
เกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะเกี่ยวกับการแพทย์โบราณ เกี่ยวกับธรรมชาติบำบัดนะคะเพราะดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งการแพทย์นะคะ
ได้หมดเลย ค่ะ
แต่มาจากเจ้าเรือนวินาศหมายถึงว่านำวิชาเก่าเก่าเก่ากลับมาใช้
ค่ะ
แล้วก็เกิดประโยชน์เนื่องจากได้โกมุตเกณฑ์ คือเรียนรู้แล้วก็กระจ่างแจ้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อนั้นเมื่อหลังจากวันที่14พฤศจิกาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อดาวพฤหัสบดีมาทับลัคนาเกิดนะคะก็พฤหัสดลจักรประทลัคนามีทุรโทธิบดีและปยาตจุรภัยพิวสงควราก็จะลาคณะไปเบามีแม้นดุจจะไขก็จะผิดคติครูหมายถึงว่า
ค่ะ
บุคคลธรรมดา
ค่ะ
อยากจะ
อยากจะเข้าทางธรรม
แล้วถ้าเป็นพระเป็นเจ้า
ก็อยากจะลาสิกขา นะคะ
ถ้าเป็นบรรพชิตเนี่ยก็อยากสึก
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นฆราวาสก็อยากจะบวชประมาณนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เมื่อดาวพฤหัสมาทับลักษณ์ดาวแห่งความรู้ดาวแห่ง นักบวชดาวแห่งเขาเรียกว่าดาวคุณธรรม
ค่ะ
ดาวจริยธรรมเพราะฉะนั้นบุคคลธรรมดานี่ก็อยากจะปฏิบัติธรรมอยากออกบวชอยากศึกษา วิปัสสนาอะไรก็เนี่ยประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเป็นพระเนี่ยก็
อ่า นะคะ ค่ะ
พระผ้าเหลืองอาจจะร้อนหน่อย
อ่า
อยากสึก
ใช่ค่ะอยากสึก
อยากสึกนะคะอยากสึกแน่นอนเลยนะคะสำหรับชาวราศี
นะคะ
มังกรหรือลัคนาราศีมังกรเมื่อดาวพฤหัสมาทับตั้งแต่วันที่14พฤศจิกา
ค่ะ
อยากสึกแน่นอน
ใช่ค่ะ
อาจารย์
แน่นอน
นะคะเพราะฉะนั้น
นะคะ
<laughs> นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ส่งอิทธิพลต่อชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะ
ค่ะ
เราไปต่อที่ดาว อะไรดีคะอาจารย์
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เรามี
อ๋อมีกิจกรรมนะคะค่ะเรามีกิจกรรมดีๆสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนและชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยโดยท่านอาจารย์ดร.พินอยู่พงษ์เจริญก็มีกิจกรรมดีๆดังนี้ค่ะอาจารย์คะเชิญเลยค่ะ
กิจกรรมนะคะ ค่ะก็ทุกวันจันทร์นะคะก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีนะคะที่โครงการวัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะในส่วนของสำนักงานใหญ่นะคะเวลานะคะ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะในส่วนของวันอาทิตย์ต้องงดไปก่อนนะคะเนื่องจาก ปิดซ่อมแซมสถานที่นะคะ และทุกวันอังคารเช่นกันค่ะก็จะมีอบรมโหราศาสตร์นะคะบรรยายพิเศษหลากหลายศาสตร์พยากรณ์นะคะในช่วงเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาและในช่วง 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญที่สาขาบางขุนนนท์นะคะปากซอย 2 ตรงข้ามตลาดบางขุนนนท์ค่ะ และทุกวันพุธก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีด้วยเช่นกันในช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาท่านสามารถสำรองหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้นะคะและทุกวันพฤหัสบดีเช่นกันนะคะที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีในช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาใกล้ที่ไหนก็ไปที่สาขานั้นได้เลยนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายและทุกวันศุกร์วันเสาร์ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะทุกๆวันศุกร์นะคะก็มีการอบรมวิชาโหราศาสตร์ภาคพยากรณ์นะคะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกานะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พินอยู่พงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะสาขาโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายใกล้สี่แยกเทวกรรมฝั่งวัดสมนัสนะคะและก็หลังจากนั้นก็จะมีทุกๆวันเสาร์นะคะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกาก็จะมีการอบรมมีการบรรยายพิเศษฟรีโดยสรรพศาสตร์วิชาและก็โดย คณาจารย์ผู้มีความรู้ความสามารถนะคะก็สาขาโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายเช่นกันนะคะและก็ทุกๆวันเสาร์นะคะก็หลังจากที่ท่านฟังบรรยายพิเศษ แล้วนะคะก็จะมีการอบรมวิชาโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองโดยท่านอาจารย์ดร.พินโยปุเจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะท่านจะได้รู้รับทราบเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเมืองการคลังเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศโรคภัยไข้เจ็บนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะสาขาโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายใกล้สี่แยกเทวกรรมฝั่งวัดโสมนัสนะคะหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้นะคะนี่คือกิจกรรมดีๆของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะก่อนที่จะไป รู้เกี่ยวกับอิทธิพลของดวงดาวที่ส่งผลต่อชาว ลัคนาราศีมังกรนะคะตอนนี้เรามาพักกัน
สักครู่ค่ะ
ค่ะ